สามความลับในการเป็นเจ้านายชีวิตตัวเอง สวัสดีค่ะ ครูดานิดานิ SOAP Expert คุณเคยมีความรู้สึกไหมคะว่าชีวิตคุณเนี่ย ไม่เคยมีแผนสำหรับชีวิตคุณเลย คุณเคยคิดไหมคะว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะมีเงินเท่าไหน คุณชีวิตคุณจะอยู่อย่างไร อีกห้าปีข้างหน้า อีกสามปีข้างหน้า ชีวิตคุณจะเดินไปทางไหน คุณเคยวางแผนชีวิตตัวเองไหมคะ วันนี้นะคะครูดานินะคะเคย เคยมีชีวิตที่ไม่เคยวางแผนชีวิตตัวเองเลย ดำเนินชีวิตไปตามคำพูดของคนอื่น ดำเนินชีวิตไปตามแล้วแต่คนอื่นจะพาไป ไม่เคยอยากได้อะไร ไม่เคยเก็บเงินเพื่ออนาคตตัวเอง ไม่เคย ไม่เคยแบบดูแลตัวเองเลยนะคะ เขาเรียกว่าไม่เคยวางแผนชีวิตตัวเองเลย นะคะ แต่ตอนนี้ครูดานิเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ครูดานิก็จะมาแบ่งปัน สาม ความลับในการเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองนะคะ ข้อหนึ่ง คุณจะต้องมีเป้าหมายอย่างเดียวที่ทรงพลังมากๆ และคุณจะต้องมีความกล้าในการลงมือทำไปสู่เป้าหมายของคุณค่ะ คุณรู้ไหมคะ ครูดานิดำเนินชีวิตโดยการไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลยค่ะว่า อีกสามปีข้างหน้า ฉันจะต้องมีชีวิตแบบไหน ฉันจะต้องมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีธนาคาร ครูดานิผ่านตรงนั้นมาแล้ว ครูดานิอยากจะบอกคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้านายชีวิตตัวเอง คุณจะต้อง ตั้งเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่ตั้งนะคะ คุณจะต้องมีเป้าหมายอย่างเดียวที่ทรงพลังอย่างแรงกล้าที่คุณอยากจะได้มันมา ที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จ และคุณจะต้องมีความกล้าในการลงมือทำไปสู่เป้าหมายของคุณด้วยค่ะ ข้อสอง คุณจะต้องตัดเสียงรอบข้างที่ทำให้คุณไขว้เขว ในการไปสู่เป้าหมายของคุณออกไปให้หมด คุณจะต้องโฟกัส เป้าหมายของคุณอย่างเดียว นะ คุณจะต้องโฟกัสเป้าหมายของคุณอย่างเดียว คุณต้องตัดเสียงรอบข้างที่เข้ามาทำให้คุณไขว้เขวทำให้คุณท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจออกไปจาก เสียงของคุณออกจากออกไปจากหูของคุณให้หมด แล้วคุณจะต้อง ลงมือทำไปสู่เป้าหมายของคุณให้ได้ ข้อสาม คุณจะต้องมุ่งมั่นและพยายามให้มากพอเพื่อให้ ไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ คุณจะต้องเชื่อมั่นและพยายามและอดทนที่จะไปถึงเป้าหมายของคุณที่ทรงพลังของคุณให้ได้ เพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าสุดท้ายคุณพยายามและไปสู่เป้าหมายของคุณแล้ว คุณจะได้รางวัลที่คู่ควรและสมควรได้รับสำหรับคุณค่ะ ไม่มีเป้าหมายใด จะไม่สำเร็จ ถ้า ไม่ลงมือทำไม่มีเป้าหมาย ใดไม่สำเร็จ ถ้าไม่ลงมือทำค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองคุณจะต้องตั้งเป้าหมายที่ทรงพลังมากๆสำหรับตัวเอง คุณจะต้องตัดเสียงรอบข้างออกไปและโฟกัสเป้าหมายของคุณให้แน่วแน่ และสามคุณจะต้องพยายามและอดทนให้ไปถึงเป้าหมายของคุณให้ได้เพราะ ระหว่างทางที่คุณจะไปถึงเป้าหมายของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคุณจะต้องเจอ เรื่องท้าทายแน่ๆนะคะแล้วคุณจะต้องรู้รับรู้ไว้เลยว่าเมื่อคุณพยายามแล้วเมื่อคุณทำไปให้สุดทางแล้วคุณจะได้รับรางวัลจากการที่คุณลงมือทำแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองลองเอาสามวิธีนี้ไปทำกับชีวิตตัวเองดูคุณจะสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้แน่นอนคุณจะเป็นกลับมาเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองแน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย